เปลี่ยนน้ำให้สะอาดแล้วเหมือนเดิม ถึงแม้คนท้องจะไม่อยู่ ล้างกระเบื้องให้เรียบร้อย สะอาดสะอ้าน เอาน้ำให้เจ้าบีหนึ่งรับบุญทุกวัน นี้เดี๋ยวแม่จะเช็ดตัวให้น้ำตาล ถ้าหนูจะเช็ดตัวเดี๋ยวแม่เช็ดให้ อันนี้น้ำแข็ง ให้หนูกิน ชื่นใจไหม แม่บอกแล้วแม่จะทำน้ำแข็งมาให้หนูกินทุกวัน กินเออ ชื่นใจ ชื่นใจ กินน้ำแข็งนะลูกนะ เนี่ยเห็นไหมแม่ทำน้ำแข็งมาให้ มีอีกนะลูก กินเถอะลูก กินเลยลูก แม่ทำสูงสูงไก่จะได้ไม่ต้องแย่งหนูนะ เออ กินเถอะลูก เออ เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้ เออ กินสูงสูงจะได้ไม่เมื่อยคอลูก เออ ดีจังเลย เออ กินลูก กิน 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 กินนะคะ เออ กินเยอะๆลูก อืม จะได้ไม่เมื่อยคอ มีน้ำแข็งให้กินด้วยนะคะ น้ำตาล กินนะลูก เออ กินอย่างนี้จะได้ไม่เมื่อยคอนะคะ น้ำตาล เออ กินลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะคะ เออ กินเยอะๆลูก มากินน้ำแข็งนะ เออ จะได้ชื่นใจ เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้ลูก กินก่อน กินน้ำแข็งจะได้สดชื่นเนี่ย แม่เช็ดตัวให้ละ น้ำดำเลย แม่เช็ดให้อีกนะลูก ขาหนูเป็นแผลนิดนึง แม่ทายาให้แล้วนะ น้ำตาล น้ำตาล เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้อีก นั่งดีๆนะ ตาลบอกผ้ามันเปียกสดชื่นจริงๆเลยแม่ โอ้ย เช็ดหูให้สะอาดแล้วนะ เช็ดใต้ท้องแล้วนะ เออ หนูนอนอย่างเงี้ยผมมันจะเช็ดทั่วยังไงเนี่ยหืม นะลูก เปลี่ยนน้ำให้ทุกวันเลย น้องกบเข้าไปนอน ไก่ก็มาคลี่ โอ้ย เปลี่ยนน้ำให้เจ้าน้ำตาลแล้ว สะอาดสะอาดสะอาด กินข้าวนะลูกนะ เออ เก่ง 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 หมอมาเปลี่ยนน้ำให้แล้วนะคะ กี่โมงละ ห้าโมงครึ่ง หมอมาเช็ดตัวให้หนูสะอาดแล้วนะคะ เออ มาเช็ดตัวให้หนูทุกวันนะคะ เออ กินน้ำแข็งทุกวันนะลูก รักรักรัก คนสวยรักน้ำตาลเหรอคะ เออ รัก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  ขี้อ้อน ขี้อ้อนต้องให้แม่มาหาตลอด ไม่กินข้าวเหรอลูกหืม มีน้ำใส่น้ำแข็งหนูไม่เคยกินเลย กลัวน้ำแข็งเหรอลูกหืม คนสวยขี้อ้อนอ่ะ สวัสดีค่ะก่อน โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาม่าก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ดูดูนอน ดูนอน ขี้อ้อนเราอ่ะ ขี้อ้อน เออ เออ เช็ดตัวไหมลูก เช็ดตัวไหม มาเช็ดตัวให้น้ำตาลแล้วนะ หนูจะเช็ดตัวเปล่า เอาไหม จะได้สดชื่น จะกินน้ำใส่น้ำแข็งอีกป่ะลูก เอาไหม เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะลูก แม่ทำบุญให้ดื้อทุกวันนะ พี่น้องหนูอะนะคะ โอเคลูก โอเค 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 ขี้อ้อน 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 เออ เลียแม่แล้ว เออ เลียแม่แล้ว เออ เดี๋ยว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  ชื่นใช่ไหมลูก กินเยอะๆลูก กินเยอะๆ เออ เก่งลูก เก่ง เออ เออ โอ้ย โอ้ย สำลัก สำลัก ใจเย็นๆลูก กินเยอะๆลูก กินเยอะๆ กินเยอะๆ เออ จะได้ตัวโตๆ กินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก เออ เก่งมากลูก เออ เออ เก่งลูก เก่ง ไหมลูก <laughs> เดี๋ยวเขานั่งจี เดี๋ยวเขานั่งจี คนสวยเขาต้องประเคนตลอด น่ารักที่สุดเลย เนี่ยเนี่ยดูดู <laughs> ใครจะแย่ง คนสวยไม่ยอม ถ้าเป็นเจ้าน้ำตาล กับเจ้าดาวเขายอมใช่ไหมเออ <laughs> ฝุ่นฟุ้งไปหมด เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะลูก ให้อยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาน้ำแข็งมาให้กินอีกนะคะ เช็ดตัวให้นะคะ ใส่น้ำแข็งให้ใหม่แล้วนะ ชื่นใจป่ะ ชื่นใจจังเลย สวย สวย กินน้ำแข็งไหมคะ คนสวย กินอีกไหมลูก ตากินอีกไหม ถังเปลี่ยนน้ำให้กาหลงเรียบร้อยค่ะ วันนี้กี่โมงละ ทุ่มหนึ่ง มาหาแม่มา แม่เปลี่ยนน้ำให้หนูแล้วนะคะ มาขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมา หาแม่มา สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะยัง แม่เปลี่ยนน้ำให้สะอาดแล้วนะ สวัสดีค่ะยัง ขอบคุณค่ะก่อน เนอะ แม่ฉีดเห็บหมัดให้แล้วนะคะ ไม่มีเห็บหมัดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ฉีดให้แล้วนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ไม่มีเห็บหมัดแล้วนะลูก นะ <laughs> หน้าสว่างประทีป แม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วนะ น้ำสะอาดแล้วนะคะ นะ เออ พระคุ้มครองนะลูก แม่ไปแล้วนะคะ เอาอาหารเม็ดให้ก็ไม่ยอมกิน รอข้าวคูจีใช่ไหมคะ เออ ดูแลตัวเองนะลูก ระวังรถด้วยนะคะ ไปแล้วนะ <laughs>